เห็ดกำลังออกครับมีแต่ดอกจุ่มๆจีๆ พี่น้องนะดอกงาม มาพี่น้องมาจิ้มเห็ดน้ำเดียว พี่น้องมาดู พาพี่น้องเบิ่งมองเด็ดๆซะก่อน มาเห็นจุ่มนึงอยู่นี่ประมาณจะ10 กว่าดอกอยู่เลยนะครับพี่น้องก็จะให้พี่น้องเบิ่งจุ่มนี้นำ ยกให้พี่น้องเบิ่งก่อนโอ้ยดอกเห็ดไหม วันนี้ถือว่า หมานครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง แจ้งแล้วก็มาเก็บเห็ดครับ มัน ไม่ได้เอาโหไฟกล้องมาเสือครับพี่น้องมันละ เป็นเริ่มตาแล้วเลยดอก ถ้ามันมีแจ้งก็ขอโทษหลายๆด้วยครับพี่น้องนี่นะเห็ด นี่แต่ดอกงามๆเด้ พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะครับ สมปลกเนี่ย มีแต่จีงามๆเดี๋ยวเราจี้มันก่อนนะพี่น้อง จักเพลือมากัดมัน เห็นบ่พี่น้อง จีมเห็ดครับ ฝนห่ำแนมจะ ถือฝนแล้วดอกมีอย่างงามไปเลยครับพี่น้อง พูดอะ จีมออกมาแล้วเป็นงามอยู่ล่ะ มาเด้อพี่น้องทุกคนเก็บเห็ดนะครับ เห็ดกำลังออกครับมีแต่ดอกจุ่มๆจีๆ ทางนี้กันครับพี่น้อง โอ้เสียมถือหักซ้ำ เป็นเห็ดขาต่ำครับเห็ดตาบครับ เห็ดตาบขาต่ำโอเค งามอยู่เด้พี่น้อง ปาดพี่น้อง อย่างพี่น้องเพิ่งสักกัน หลายอยู่เด้ ออกมาคนเดียวคือเก่าแล้วครับ นะครับ ฝนก็ลิ่นจังไงปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่ครับ ทางนี้ดอกมีใหญ่ไปเลยครับมันดินแน่น พาพี่น้องไปมาเบิ่งทางนี้เดี๋ยวไปว่ามันดอกใหญ่ พี่น้องมันยังดอกงาม ดอกเห็ดงามบ่ครับพี่น้อง สบลุกอยู่ มาพี่น้องมาจิ้มเห็ดน้ำเดียว มาดอกงามๆพี่น้องเบิ่งกัน ดอกเห็ดโอ้งามขนาดพี่น้อง แม่นเบิดได้แทน เห็ดขาสั้นๆอันนี้แกงแซ่บแท้พี่น้อง ยิ้มมีได้คัก ว่าเห็ดขาเฮียนก็เลยมีจิ้มเลิกไปเลยครับพี่น้องจ้ะ ห้องยา โอ้ตะวันนี่บ่ ขามันก็เป็น ทรงนอนอย่าเฮาจังหน่อยสิเนาะ นี่พี่น้อง พาพี่น้องมาจิ้มทางนี้ก่อน ดอกหนุ่มๆนี่ ทาง เกิดแล้วได้ไงเผามาเก็บเด้อ มีหมอแบดบ่ล่ะ ห่วยบ่มีไฟสมาสิเห็นหง หาไฟไม่แห้งเด้อ ก็บ่หลายเห็นยุ่มหนึงอยู่นี่แหละ ต้องหาไฟมาแย่งไงเผาจังสิเห็น
เดี๋ยว โอ้มันออกมาทางนี้
เออย่างเขามาละพ่อพอดี
เขาก็มาบ่
เพิ่งกับมานี่กำลังจิ้มได้จัก20-30 ดอกนี่ละ
โอ้
มาแต่ว่าต้องหาไฟมาแย่ง
เบิ่งกันนะ เออแต่ก็เบิ่งกันนะมันออกหอดเลยมันทางนี้
นี่เด้น้ำมันนี่
ใส่เบิ่ง
นั่น
ใส่เด้อนี่
ว่าตัวเจ้าว่ามีไฟ
โอ้นี่
เออนี่ก็แม่นหนึ่งน้ำมันนี่
โอ้นี่ดิ โอ้สิได้ไปเอาไฟมา
เอาเก็บ ไปหาไฟกันว่ามีไฟ <laughs> ยายเผากำลังมาเก็บนำพี่น้อง
ไปบอกพ่อใหญ่สั่ง โอ้ โอ
<laughs> เรามีได้ไฟเลยเห็นพุงเสนอ
้
<laughs> ไปหาไฟซะก่อนเดี๋ยวเก็บถ่า
จ้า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  ตายเลยไปเอาหาเอาเลย
มันกำลังจะเกิดก็สั้นเขาก็สิได้เหยียบมันสิงอ
จ้าจ้า
<laughs> ดอกมันสิคดสิงอ มองละ2 ดอก3 ดอกจะได้ไงเผาเลย มาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดเด้อ
คอย โอ้ มันก็สิได้
บ่ได้เอิ้นยายปางมาเก็บน้ำซะ แล้วอันหนึ่งเขากำลังสิสุก
ไปหากัน
ไปหาหมอแบดมายายเผา
ไปหา หมอเบียดต้นหมอเบียดเขาจะสร้างห้างอยู่ที่จังไหน
ได้ไฟหยังก็เอามา
ไปหมอเบียดบ่
โอ้ย
โอ้ออกแล้วออกแล้ว
มันออกละหาไฟมา ยายเผากำลังไปหาไฟมาแย่งเก็บนำครับพี่น้อง อ๋อมีได้ไก่เด้คือเฮินไม่ใหญ่เผานี่ละ มองเก็บสุปีครับดอนนี้นะ แต่ว่ามันเป็นเห็ดขาต่ำขาสั้นจังหน่อยครับพี่น้อง เก็บยาวๆเลยได้พี่น้อง ก็ นะนี่แต่ดอกงามๆครับพี่น้อง เอาลุ้นเดี๋ยวยาวๆจังหน่อยครับ โอเคแล้วนี่ละ กำลังว่าจะก้าวแบบสูน้ำปัดดอกนี้ปัดเพอเวอร์อยู่ พี่น้องมา นี่ เห็ดทั้งเป็ดพี่น้องไง พาพี่น้องมาเบิ่งทางนี้สักก่อนเถอะจะอ่อน มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง พาพี่น้องเบิ่งมองเด็ดๆสักก่อน
มือว่าเนี่ยเอาอยู่หันกับนี้ได้น้อย
ฮะ
เอาอยู่หันสวนยางย้ายอย่าง จงหัน
โอ้ห่วยมื้อนี้บ่พอแห้งแล้วบ่ยายเผา
แล้วก็บอกแก้มหัน จักแล้วดอกจูมนี่หันบ่ได้ไปหา
ขนาดมองนี่มื้อวานนี่บ่เห็นจักดอกเด้
แล้วเอาอยู่ ฮะ
ขนาดเมื่อวานนี่บ่เห็นจักดอกเด้อยู่มองนี่ มื้อนี้ยังขึ้นเสย
หลายบ่หัน
เมื่อวานยายเผาเพิ่นว่าเพิ่นไปได้อยู่ข้างโหบักหลายว่าซั่น
เห็นหลายบ่หันน้อย
ฮะก็บ่หลายเห็นหมู่หนึง อันละหาต่อหม่องยายเผานั่นล่ะเบิ่งดีๆเด้อมันดอกมันทันได้บานคักเด้
หลายแล้ว
เออขนาดแย่งให้เจ้าเบิ่งยัง
บ่ได้กินดอกเป็นแน่นี่
ว่าอยากเห็นอยู่ว่างั้น <laughs>
บ่ได้กินบ่ได้กินคันเป็นจังซี่
เออเห็นแล้วบ่
เห็นมันนึง
น่ายายเผาเราก็เห็น้แล้ว
โอ มาเด้อ
เพราะว่าไฟทางนั้นก็มีคือเดียวก็เลย จงไว้ทายยายเผาจิ้ม
โอ้ย
โอ้ <laughs> มือนึงจับกล้องมือนึงจิ้มก็ละมีนี่ปลาเหลือเด้อครับพี่น้อง เด้ยายเผาก็ได้นั่นๆยายเผาเห็นว่าขาวๆอย่าเหยียบเด้อนั่นจิ้มเอา
โอ้
เออคอยจิ้ม
อ๋อ มาน้องกันนี่ล่ะพวกนี้
<laughs> ใจเย็นๆโอ้ย
อันอยู่ของยายจงกันบัดนี้เพิ่นได้อยู่หุ่นนะเพิ่นน่ะน้อย
ฮะ
อยู่หน้าลุงนิ่มมีแต่จูงงาม
น่ะอ้อไปเบิดคู่มอง
ๆหน้าลุงนิ่ม
แต่ มื้อนี้ก็เลยมีซบลบอยู่ป่ะ
จักแล้ว มื้อนี้แล้วว่าเราสิว่าไปวัดว่าซั่นว่าสิไป
ห่วย <laughs> เอามื้อหลังยังไปก็ได้ดอกเอาเฮ็ดซะก่อน
เราสิไป เออแล้วว่าเราสิเอาเห็ดซะก่อน
พุ่นนะทางพุ่นก็ยายเผากำลังจีมไว้ๆอยู่ครับ
โอ้
<laughs> เดี๋ยวพ่อน้อยจีมจบเจอก็เด้อบ้านนี้มันจีมมือเดียวแล้วมียาคัก โอ้เจอพี่น้องเบิ่งจุ่มนี่นำครับ
พี่น้องซ้ายเห
ก่อนละจีม โอ้เพิ่นมามีได้เด้ หมอเขาพักผ่อน <laughs> ตอนนี้ก็กำลังหากับแม่ใหญ่เผาพุ่นล่ะครับมีท่านได้แจ้งคักเห็นแต่ไฟเราแวบๆอยู่ มองเก่ามันบ่ขึ้นอีกบ่ใหญ่เผา <laughs>
ท่านได้ฮอด
พอดีมาเห็นจุ่มนึงอยู่นี่ประมาณจะ10 กว่าดอกอยู่นั่นครับพี่น้องก็จะให้พี่น้องเบิ่งจุ่มนี้นำ
จะอ่อน
นี่เด้พี่น้อง เงากล้องคือบังเนาะบัดนี้ อย่างพี่น้องเบิ่งซ้ำนี่ละ แล้วก็ละจิ้มครับนี่นะ
เพื่อรถไถให้นะ
เด้อพี่น้องมาจิ้มเฮ็ดน้ำเดียวเด้อ นี่แต่ดอกงามๆอยู่เด้ แต่ว่ามันเป็นเห็ดขาสั้นขาต่ำครับพี่น้อง โอ้ เก็บมือเดียวก็มีถนัดคือสองมือไปเลยโอ้เนี่ย <laughs> เสียมไปถึงหดกล้องพี่น้อง เก็บมันมาแล้วประดอกงามอยู่ได้พี่น้องนะ เห็ดตับ เสียงลบดังหาปดปด เก็บเห็ดเก็บเห็ดพี่น้อง จี้มาสั้นๆก็ได้ดอกขาไม่ยาวดอกครับเห็ดซุ่มนี้ แต่ว่าแกงแซ่บกว่าซุ่มขายาวๆเลย มันรู้สึกว่าจะมันหวานกว่าครับพี่น้อง ไปถ้าได้ฮอดจุดเก่ามั้งไงเผา ที่ <laughs> อ้อแท้ละเมื่อวานเห็นดอกน้อยมันขึ้นมีท่านได้พ้นดินคักปล่อยไว้อยู่นะ อยู่แถวแถวเก่าอะไรเงี้ยเผา เมื่อวานก็เอากับเราอยู่ทางพูดละครับ วันนี้เพิ่นกำลังจะไปเบิ่งอีกมองเก่าเพิ่นว่า อันนี้จุดใหม่ครับนี่ย่างมาพอดีมาพบหมู่นึง เกิดอยู่หกจังหน่อยครับพี่น้องนะ ข้างๆมีได้ปะ หมู่มันตัวนี้ กำลังพอดีจูมงามๆนี่แหละครับพี่น้อง เก็บเห็ดยามกลางคืนค่อนแจ้งครับตอนนี้ตี 5แล้วครับผมทำนี้ทันแจ้งครับ นี่ มีแต่ดอกงามๆอยู่ได้พี่น้องเลย ออกกระจัดกระจายอยู่นะโมนี่แหละครับ สิเหลืออยู่เนาะเมื่อละบ่ ยานได้เหยียบซะเด้ บางยาก็เหยียบหมูนึงเนี่ยเห็นได้สุบหลบหมูนึง คันออกมังเริ่มก็อยู่จุ่มๆเดียวแหละครับพี่น้อง นี่ครับ ว่าละห้องใหญ่ปางมานำอยู่กับเราปัดกำลังจะ นึ่งเข้ากำลังจะสุกครับพี่น้อง ก็เลยมีได้โซมาเก็บนำ อยู่คือบ้านนึงได้มีได้ไกลบ้านดอกครับ ห่างจะเหินออกมาประมาณ200 เมตรครับ หมดละบ่พี่น้อง ปูทีดี มันซ่อนอยู่ตามป่าหญ้า ที่แรกนึกว่ามีเท่านั้นมันลามมาพี่อยู่นี่พี่น้อง ติดหาหญ้า โอ้ดอกตุ้ยยุงกันยุง ยุงกันยุงเอาแท้ว่ามีได้หอนมือละไล่ยุงเอาเก็บเห็ดซะก่อนเถอะพี่น้องเลย หอดสิเลยเนาะเนี่ยเขา แต่เรากระดิ่งไปซื้อมองเอาเมื่อวานนี่แหละครับ เมื่อวานเก็บกับเราก็มีแต่ดอกจุ่มๆงามๆ แต่ว่ามีที่ไทยทำเพื่อเบิ่งเมื่อวานนี่ครับ หมดแล้วครับพี่น้องจุดนี้ ว่าเห็นเบิดตองสีโพงๆจุดนี้มันน่าจะมีเห็ดนะ เป็นผู้ยุอยู่นี่ครับพี่น้อง ได้บ่ใหญ่เผา เราไปเยี่ยมเมืองจุดเก่า ไฟมีแจ้งบ่ สาดไว้ดีๆเด้อแมลง กะมันเห็นเลยๆอยู่ได้ไงเผามาปืดหา เปิดไปเปิดมาพอได้อยู่ หมดละครับพี่น้องจุดนี้เดี๋ยวหาเบิ่งมองใหม่ก่อนเด้อ กลับมามองเก่าครับพี่น้อง <laughs> มองจีมที่แหลกครับมองจีมกับใหญ่เผาที่แหลกย่างอยู่เด้ ที่แรกมีเห็นครับดอกบักงาม กลับมาปานนี้ปัดห่วย แย่งไปมาปัดขาขาวสากหลักอยู่ ย่างอยู่ตัวนี้พุทธพี่น้องมีแต่ดอกที่ตุ้ย ที่แรกมีเห็นครับ มีแต่ดอกงามๆอยู่เด้ ใส่ถุงไว้ก่อนนี่เด็กครับ3 ดอก 3 4 5พุ่นละครับ มองเก็บลำเดียวก็ไม่ใหญ่เผานี่ น้อยๆนี่ก็บัดไป ขูดขาออกงามแต่ได้พี่น้องเลย จะอ่อนดอกเห็ดครับ ปุดะ สองดอกนี่ก็มีมันธรรมดา งามบ่พี่น้องดอกเห็ด หมดแล้วครับจุ่มนี้ เดี๋ยวแยงหาอีกก่อนเด้อ แต่ว่าเร็วๆไปทางนั้นว่ามันเห็นอยู่ เลยล่ะ นี่หลงมองแล้ว โอ้นี่นี่นี่ นี่นะครับพี่น้องจุ่มหนึ่ง หลายดอกอยู่เด้มองนี้ก็ได้ พูด พ่อน้อยมักกันซัมหมูนี่แล้วครับมันงาม ปัดไปแกงก็แซ่บครับ สดภาพสามภาพสี่ ยำนี่โอ้กรอบหวาน ขันซ้ำนี้ครับพี่น้องนี่ มีแต่จุ่มๆงามๆ มาเด้อ FC ทุกคนครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีมาหาเห็ดครับ มีท่านได้แจ้งคักครับพี่น้องก็เลย เปิดหม้อแบตหาซะก่อน แยงหาไป โอ้โหหมู่นึงครับพี่น้องเห็นละเห็นละ นี่ดีมันลามมาทางนี้พี่น้อง นี่นะ โอ้10 กว่าปะนี่มองนี่10 กว่าดอกปะละครับพี่น้อง ยืนสาบลาบอยู่ อีหาไม้บ่อนคือมีเฮาเนี่ย เดี๋ยวเราลกให้พี่น้องเบิ่งเด้อบาดนี่ เอาเฮมือ แนวถึงลกถึงดึงเด้อมือเดียวถึงถือ <laughs> พี่น้อง ก็เลยเป็นสีหยาๆจังน้อยครับแต่ก็พอเอาได้ครับ นี่ มือนึงถือกองไว้ครับพี่น้อง ได้หลายเติบไปได้พี่น้องมีใครได้แยงเขาเบิ่งได้ถุงจะเธออยู่ ครับ เสื้อถุงพลาสติกไม่ได้ถือกระตามานำนะครับพี่น้อง ทางเลยเนาะบาดนี้ โอ้พี่ดีจุ่มหนึ่งพี่น้อง เห็นอีกแล้ว เบิ่งเดี๋ยวสียาวๆจังน้อย ดอกงามก็เยอะพี่น้องเบิ่งนำแหน่โอ้ ขันปืดยาออกเป็นแนวนี้แหละครับมันห้อง ฮักเซย เก็บเอาก่อนเสียดาย ยาไปห้องยาฮัก จิ้มได้อยู่แต่ว่ามันดึงมีเหืนครับมันเป็นหะหญ้าหะเพลอยึดทางพื้น งามบ่พี่น้อง โอ้จุ่มพุนกับแม่นครับพี่น้องนะ แต่ว่าเอาทางนี้สักก่อนเถอะ อยู่มองเก่าจุดที่แรกเลยครับพี่น้อง มีเห็นบ่ใหญ่เผาทางนะ มาหาทางเก่าพี่ละสินะ มาล้ำมองเก่าได้เด่นนี่ โอ้มีอ้อที่ทางพุน เสียงแกเผาเราว่าไปเบาะทางพุนมีเห็นแล้ววะเดี๋ยว เก็บเห็ดก่อนเด้อพี่น้องเลย ตอนนี้มองเอากับใหญ่เผาตาสร้างเมื่อวานนี่ครับพี่น้อง มาล้ำเบิ่งอีกก่อน
งาม
แต่ว่าเมื่อวานไม่ได้เอากล้องมาถ่ายทำเขาเบิ่ง นี่เด้มันเฮินใหม่สองสามดอก ความสองผัดสามอยู่ใหญ่เผาเลย
หลายเถอะ แต่ดอกงามๆเด้แต่มันดอก
เออดอกตุ้ยดอกนี้นะ
ดอกตุ้ย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องพุ่นนะ ลกเงินให้พี่น้องเบิ่งก่อนโอ้ยดอกเห็ดไหม นี่ทีเด้ดอกหนึ่งอยู่ต่อนาน ดอกนี้ก็มีมันธรรมดาพี่น้องเลย เป็นมองดิน มองเรือดินดีกว่ากับดอกใหญ่กว่าได้พี่น้องพุ่นนะ เฮ้ย สามสี่ดอกครับจุดนี้ นี่แหละครับพี่น้อง เห็ดตาปุ ปุจิกครับ ผู้ไทยเพิ่นเอาห้องง่ายๆว่าเห็ดตาปุ เดี๋ยวหาบางอีกก่อนเด้อพี่น้องเกิดทางเรือเนาะ กลับมาบ้านแล้วได้ครับพี่น้องบ้านนี้ ไปเก็บเห็ด แจ้งพอดีครับแต่เงียนอ้อละบาทนี่กลับมาบ้านก่อนเดี๋ยวเราไปเที่ยวให้พี่น้องเบิ่งตะเฮือนพอละครับ นี่ไปเก็บเห็ดมาแล้วได้พี่น้อง
พ่อน้อย ได้เห็ดงามมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
อย่างงามเลยมันมีแต่ดอกจุ่มๆ
เก็บผู้เดียวบ่เฒ่า
เก็บก็ไม่ให้เผา ได้ดูสีเดียวพอละ
แม่เฒ่าก็ได้หลายคือกันบ่
พอละ เก็บน้ำเดียว
อืมคุณลุงเด้
แต่มาที่แรกเพิ่นมีได้หมอเบ็ดบอกเมื่อเอาหมอเบ็ดสักก้อนสนดอกมันยังละเก็บได้วะ
อืมไปนำกลกันน่ะบ่
เราจะ ไปหอดสัก3 นาทีนี้แล้วเราก็ออกมาพอดี
อืมเอาเก็บออกในหญ้ายู
มื้อนี้ถือว่า หมานครับพี่น้อง
คุณลุงเด้
มีเห็นเรามีได้มากรีดยาง
บ่
นี่นะโอ้ยอย่างงามเลยครับพี่น้อง นะ ดอกเห็ดเป็นแต่จะอ่อนครับ
อ่ะโจม
พี่น้อง
อืม
ครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อครับที่ไปเก็บเห็ดซอยไปเก็บเห็ดนำครับ จัง
แต่ตอนตี
มา
5บ่
กินแกงน้ำเดียวน้ำกันนะครับพี่น้อง ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะเก็บอยู่ไสน้อพ่อน้อยว่าได้ไปเก็บนั่นมิตรรูนแล้วก็สิว่าน่ะ
แถว แถวเครือบ้านนี่ละ
บ่อ้าว